โอ้ หล่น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  โอ้ ต้มกบ พงโรย พอละ เดี๋ยวกินบ่ได้ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ขุทุกคนครับมื้อนี้จ่าเดือนได้เคโลนะครับ ต้มกบครับผม ต้มส้มกบครับ มาจะแซ่บกันครับผม ข้าวเช้าครับ แซ่บขนาดพี่น้อง มามาครับมาแซ่บกันครับผม อืม พอดีไปตลาดได้ กบมาครับผม กบหน้าครับ ต้มไปเปื่อย มาครับ เราแซมจ่าเดือน พี่น้องตัวนี้กบเฒ่าครับพี่น้อง มึงได้จ่าเดือนใส่เบิ้ง มันดีใส่กบเฒ่า นี่พี่น้อง กบเฒ่าไข่น้ำ โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน มาแซ่บเลยทีนี้ เห็นกันแล้ว แซ่บนะพี่น้อง มีลูกโดดพร้อม กบไม่ไข่เลยพี่น้องช่วงไข่มัน โอ้ ยอด ครับหน่อไม้ละแกม แซ่บดีพี่น้อง อยากมาแซ่บจ่าเดือนครับผม อืม กบแต่ปีกายนี่พี่น้องอยากยากมันเด้อ จะต้มเปื่อยอยู่ กบธรรมศาสตร์เด้อพี่น้อง เมืองกบเลี้ยงนะ ชาวบ้านเพิ่นเอามาขายแต่บ้านนอกครับขี่รถไฟมาขายอยู่จิระ จ่าเดือนไปได้มาสองโคมครับ เขามัดแอวไว้ อืม โอ้ สีหนังดังกวกครับ แซ่บไอ้นางกบ หมกสตอพี่น้อง ก็ง่ายบักกะทินใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย บ้านเขามีดอก เขามาแต่พวกพวกภาคใต้เนาะ อืม เขากันเนาะ ขาตัวเห็นพี่น้อง อู้คักคักคัก อืม โอ้แซ่บดีพี่น้อง ใส่สิ่งขาตัวนั่น จ่าเดือนกินเร็วครับ แซ่บหลาย เนี่ยต้มเคโลครับผม หรือว่ากบมันล่ะ โอ้ครับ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  อึ่งก็กินแล้วครับ เมื่อวานนี่กินหวกครับผม โอ้หวกว่าเนี่ยแซ่บขนาด ปีนี้ก็ได้กินแล้วครับกบ <coughs> ต้มกบนี่ต้มส้มกบนี่ มันเป็นอาหารอีสานบ้านเฮานะครับบางคนขอโทษขออภัยคนที่บ่กินกบนะครับก็มีเพิ่นบ่กิน แต่ส่วนมากแล้วกบนี่เฮ็ดได้หลายเมนูครับสิมีผัด สิมีต้มสิมีทอดปิ้งกินกับตำบักถั่วนี่ก็ แม่น สำหรับมื้อนี้จ่าเดือนก็เรียบร้อยแล้วครับผม ต้มส้มกบครับผม มื้อหน้าจ่าเดือน สิหาแนวแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่านะครับอาหารอีสานสำหรับจ่าเดือน บรรยากาศก็ดีครับผมลมเย็นว่อยๆยามมื้อเช้า ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์จ่าเดือนด้วยนะครับทั้งเพจทั้ง YouTube เอ่อเพื่อสิได้ ให้จ่าเดือนมีกำลังใจในเฮ็ดคลิปเอ่อเฮ็ดคลิปต่อไปครับผม ก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมช่องจ่าเดือนมาตลอดครับผมก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องจงมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง สำหรับมื้อนี้จ่าเดือนก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีครับ กดออกเลย